ในการศึกษาแบบเรียนรวมหรือ Inclusive Education ครูทั่วไปและครูการศึกษาพิเศษจำเป็นต้องหาวิธีการพัฒนาและช่วยเหลือผู้เรียนในชั้นเรียนที่มีความแตกต่างกัน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น ในเวลาที่ผ่านมาได้มีนักวิจัยศึกษาค้นคว้าและพิสูจน์วิธีการปฏิบัติต่างๆ จนสามารถพัฒนาเป็นวิธีการที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบัน โดยเรียกวิธีการเหล่านี้ว่า High-Leverage Practice in Special Education หรือเรียกย่อๆว่า H L P ซึ่งเป็นวิธีการที่สามารถใช้สร้างการเรียนรู้ของผู้เรียนตามเนื้อหา ระดับชั้นเรียน และระดับความสามารถของนักเรียนที่มีความแตกต่างกันในสี่ด้านคือ หนึ่ง การทำงานร่วมกันกับนักวิชาชีพและครอบครัวของนักเรียน สอง การประเมินผล สาม ทักษะสังคม อารมณ์ และพฤติกรรม และ สี่ การจัดการเรียนการสอน การจัดทำวิดีทัศน์เรื่อง Space Talk Season ทู Change Our Instruction to the Max มุ่งเน้นการนำเสนอสาระเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน เนื่องจากในการจัดการเรียนการสอนสำหรับการศึกษาแบบเรียนรวม ต้องใช้วิธีการที่ใช้ข้อมูลการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อนำมาออกแบบการจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงการเข้าถึงการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการติดตามความก้าวหน้า มีการจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยพิจารณาจากเป้าหมายใน ไอ อี พี และเป้าหมายระยะสั้น รวมถึงมีการประเมินผลอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งพวกเราจะขอนำเสนอรายละเอียดของวิธีการปฏิบัติใน ห้า หัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้และเกิดความเข้าใจในกระบวนการรู้คิดของตน เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้และการพึ่งพาตนเอง สอง การสนับสนุนด้วยกระบวนการ Scaffolding สาม การใช้การจัดกลุ่มที่ยืดหยุ่น สี่ การใช้เทคโนโลยีในการช่วยเหลือและการจัดการเรียนการสอน และ ห้า การให้ผลป้อนกลับทางบวกและสร้างสรรค์เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้และการแสดงออกทางพฤติกรรมของนักเรียน โดยทุกท่านสามารถรับชมคลิปวิดีโอต่างๆ ได้จากลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างนี้ค่ะ